ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้นี้เด้อครับเด้อ สวัสดีแฟนๆลุยสาน Channel ครับเมื่อนี้พอกันแล้วกับครูกอบครับในช่องลุยสาน Channel นะครับอ่าเมื่อนี้มาบ้านสูบนะครับอ่ามาบ้านสูบพอดีเอาอ่าของอุปโภคบริโภคนะครับที่อ่าจำเป็นนะครับพอดีพี่น้องจังหวัดเลยนะครับอ่าจังหวัดเลยประสบปัญหาไอ้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็เลยเอาอ่าของมานะครับอ่าสิมีพวกน้ำดื่มนะครับแล้วก็สิเป็นสิเป็นอ่าพวก
ยากันยุง
ยากันยุงผ้าอนามัยนะครับของสำคัญนะครับที่ที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
น้ำดื่ม น้ำดื่ม
อ่า น้ำดื่ม
ท่านนายกคุยกับท่านนายกด้วยก็ได้
นะครับโอเคครับ <laughs> ครับอันนี้ก็เป็นศูนย์หน่วยการนะครับช่วยเหลือประสบภัยนะครับจังหวัดเลยนะครับอ่ามากับอ่าท่านท่านนายกของเรานะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่พี่น้องนะครับจากจังหวัดสารคามได้มาเยี่ยมและมา
<laughs> ครับ
ให้กำลังใจและก็มอบสิ่งของด้วยก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของพี่น้องชาวบ้านสูบเป็นอย่างยิ่ง
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้ทำให้พวกเรานะครับตื้นตันใจและดีใจและเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับ
อาจจะขอให้เขาจับเหรออ่า
ที่พี่น้องนะครับจากจังหวัดสารคาม และผู้ใจบุญที่มามอบสิ่งของให้กับพวกเรา ก็ถือว่าเป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่ที่พวกเราชาวบ้านสูบชาวตำบลน้ำสวยจะไม่มีวันลืม ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยไปหน้า อยู่ดีมีสุขอายุยืนยาว สุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีความสุขตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ท่านนายกครับ
พอเลยนะ
สวัสดีครับรับน้อง
ดูดูบรรยากาศ
ครับก็มีบรรยากาศนะครับในการที่มามอบสิ่งของต่างๆนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับน้ำใจของพวกเขาครับพี่น้องมาหลากหลายเลยนะครับที่บ้านสูบนะครับบ้านสูบนี่อำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยนะครับโอ้ก็เยอะหลากหลายเหมือนกันครับพี่น้องครับนี่แหละครับทั้งหน่วยงานราชการทั้งเสื้อผ้าทั้งอย่างนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับอ่าก็ต้องอ่านี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไปเบิ่งภาพบรรยากาศอ่าห้อยน้ำท่วมกันนะครับครับพี่น้องครับอ่านี่คือสภาพปัญหานะครับอ่าสภาพปัญหาน้ำท่วมนะครับที่หลังจากท่วมไปแล้วนะครับอ่าน้ำได้ลดลงนะครับลดลงแล้วก็อ่าเราก็ยังเห็นร่องรอยและคราบต่างๆนะครับคราบน้ำกันน้ำนะครับ
ไปเห็นแล้วกันนะ
ก็สิมีหน่วยงานต่างๆนะครับที่เข้ามา อ่า ซอยพี่ซอยน้องนะครับบ่ว่าสิเป็น อ่าหลากหลายค่ายครับของ มือถือเนี่ยของ อ่า ระบบต่างๆนะครับ
ต้นมะม่วงยังคงเหลือจริงดีดกบักคัก
นะครับ
บ่หากว่า
อ่าอันนี้ก็เป็น
นี่ นี่นี่
ร่องรอยนะครับ
นี่นี่นะ
เดี๋ยวสักครู่ครับ
มันจะจมลงเอาเออก็ต้อง
นี่ก็เป็นร่องรอยนะครับ
น่าจะเยอะ
อ่าน้ำ น้ำมันผ่าน
ตรงบ้านน้ำท่วมไหมอยากถ่ายรูปไหนที่สุดเลย
อ่า นะครับ นี่แหละครับ อ่าร่องรอยความเสียหายต่างๆนะครับ เป็นเป็นทางน้ำมันผ่านมาพอดีนะครับ
ยังจะจอดที่ไหนวะ โอ้จอดที่ยัง
นี่นะครับ
เออนี่ไหมบ้านพังเห็นไหมนั่น เออ
ไม่กำลังก็
เออให้เขามาคนคนอยาก
อืม ข้าวของ เสียหายนะครับข้าวของเสียหาย
จีคอมพิวเตอร์
นะครับ
แบบเยอะกันนี้เลย
เป็นทาง ทางน้ำผ่านพอดีนะครับ
สุดเลยกัน อืมเกือบพังในบ้านหลังนี้
เสาหักโค่นลงมาแล้วน่ะ
เออ
อืม
ด้านหน้านี้พังแต่ว่าตัวอาคารยังยังมีตอม่ออยู่ยังยังอยู่ได้อยู่
นี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็น
ฟังข้างคุณกันอยู่ลงเลยด้วยล่ะฟัง
เป็นสภาพนะครับ
ฟังประตู
ของเรายังไปไม่ได้หรอ
ไม่รถเต็ม
เมื่อเช้าเข้ามา
ก็มีน้ำจิตน้ำใจหลั่งไหลเข้ามานะครับซอยอ่าพี่น้องทั้ง อ่าบ้านสูบนะครับ บ่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆพวกเขามาหลากหลายเลยครับพี่น้องครับ
ถ้าถ่ายไปสามารถเข้ากับมาหอดบ้าน
นะครับอันนี้ก็ได้มาเบิ่งอยู่หม่อง
เพื่อมาเห็นรถเจอ ตอนไปมองสะพาน
ที่เกิดสถานการณ์จริงนะครับ
อะไรที่
นะครับ
ก็ถ้าจะขาดแต่จะขาดจะแทงเนี่ยสายไหนยุ่งข้างบนหรือมั้ง
อ่า ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ บ่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำดื่มนะครับแล้วก็
ต่อมานี่นะเดี๋ยวไม่จะ
อ่าโอ้นี่สภาพบ้านนี้ไปหมดเลย
ถ้าเอาแค่
นะครับ
ทางหน่วยงานนี่
เออแต่เขาแบ่งทั้งหัวมันจังเสียนี่
จัด
อ่านะครับ
ยกกัน
โอ้อันนี้
ภาษีก็เดี๋ยว
ภาพโอ้ชุดพรีเวดดิ้งนี่ นะครับ
เนี่ยพังหัวแข้งพังหมด
อืม นะครับ นะครับกับพี่น้องครับที่มี จิตศรัทธาต่างๆนะครับก็มารวมด้วยช่วยกันนะครับ มาฟื้นฟูให้กับ พี่น้อง พี่น้อง
อันนี้ยังไม่โดน
บ้านสูบนะครับ
อันนี้ไม่โดนโดนสภาพคือทางร่อง
นะครับอันนี้ก็
ทางร่องน้ำ
ตรงที่ใกล้สะพาน
ค่อนข้างที่จะ เข้า แบบปกติแล้วเหตุการณ์ปกตินะครับแต่ว่าก็เหลือแต่การฟื้นฟูกันนะครับ โอเคครับพี่น้องครับเบิ่งพ่อสังเขปนะครับเนาะเดี๋ยว จังไปสรุปเรื่องเล่ากันนะครับพี่น้องครับ
ทางหน่วยงานรัฐ